กับผมนะครับนามของโรงเรียนบ้านโป่งโกขออนุญาตเป็นตัวแทนคณะครูนักเรียนและผู้ปกครองในชุมชนนะครับที่ทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ได้ให้กับโรงเรียนบ้านโป่งโกนะครับเพื่อให้โรงเรียนเนี่ย ได้ใช้ประโยชน์อย่างสูงสุดเกี่ยวกับเรื่องของ ด้านการศึกษานะครับ
ผมมีชีวิตอยู่ ผมคงจะต้องทำให้กับที่ กาญจนบุรีแล้วก็การศึกษาที่นี่นะครับ ณวันนี้ก็ได้โอกาสแล้วก็เป็น ฤกษ์อันดีนะครับขอเปิดอาคารเรียนรัตนโกสินทร์ 1นะครับ ตั้งแต่บัดนี้ไปครับ